สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ เจอกันวันนี้ค่ะ เช้าวันพุธสุดหรรษานะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้ในหน่วยเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะ เมื่อวานใช่ไหมคะ เด็กๆ ได้เรียนในเรื่องของอาหารจากพืชนั่นเองนะคะ จากพืชผลไม้ต่างๆ ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ คุณครูจิ๊บมีกิจกรรมสุดหรรษาให้เด็กๆ ได้ทำกันที่บ้านกับท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ของเรานั่นก็คือ การทำไอติมแสนอร่อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้กับคุณครูฟ้าแล้วก็คุณครูปายนะคะ ก่อนที่เด็กๆ จะไปทำไอติมแสนอร่อยนั้น เราจะมาเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำไอศกรีมแสนอร่อยกันเลยนะคะ เด็กๆ มาดูค่ะว่าอุปกรณ์ที่จะต้องใช้จัดเตรียมที่บ้านนั้นมีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆ จะต้องมีน้ำแข็งก้อนนะคะ หรือว่าน้ำแข็งบดก็ได้นะคะ เด็กๆ จัดเตรียมใส่ภาชนะสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็วางน้ำแข็งลงเลย ต่อมาค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ สีขาวๆ มีรสชาติเค็มๆ นั่นก็คือเกลือนั่นเองนะคะ เด็กๆ จะใช้เป็นเกลือป่นที่บ้านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไรคะ อาหารจากพืชนั่นเอง วันนี้คุณครูจิ๊บใช้เป็นแตงโมนั่นเองค่ะ เด็กๆ สามารถใช้ผลไม้ที่มีอยู่ที่บ้านได้นอกเหนือจากแตงโมที่คุณครูจิ๊บเตรียมมาได้เลยนะคะ เด็กๆ อยากจะทำไอศกรีมเป็นรสชาติอะไร เด็กๆ สามารถจัดเตรียมได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ คุณครูจิ๊บใช้ผลไม้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออะไรคะ กล้วยนั่นเองนะคะ และอุปกรณ์ต่อมานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไรคะ เครื รื่องปั่นนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจิ๊บใช้เครื่องปั่นเป็นแบบนี้นะคะ พกพาง่ายสะดวกมากเลย ต่อมาค่ะ นั่นก็คือ นมนั่นเองนะคะ นมก็ถือว่าเป็นอาหารที่มาจากสัตว์ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจิ๊บใช้เป็นนมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็นมจืดค่ะ และอุปกรณ์ต่อมานะคะ ประกอบไปด้วย ตะกร้อตีไข่ เด็กๆเคยเห็นไหมคะเป็นอุปกรณ์สำหรับทำขนมนั่นเอง วันนี้เราจะมาใช้ในการทำไอศครีมของเรานะคะ และอุปกรณ์ต่อมาค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ กะละมังสแตนเลสนะคะ เด็กๆคงจะมีกะละมังสแตนเลสหรืออุปกรณ์แบบนี้อยู่ที่บ้านกันทุกคนแน่ๆเลยนะคะ วันนี้เราจะนำอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ มาทำไอศกรีมแสนอร่อยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนวิธีการทำไอศกรีมนั้น เดี๋ยวคุณครูจิ๊บจะให้เด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้วิธีการทำไอศกรีมกับคุณครูปายได้เลยค่ะ
เด็กวันนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการทำไอศกรีมแสนอร่อย จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมวิธีการทำกันเลยค่ะ เด็กๆสำหรับขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆนำน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ภาชนะสแตนเลสแบบนี้นะคะ เราใส่น้ำแข็งกันเลย และจากนั้นให้เอาน้ำแข็งออกไปข้างๆแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำลักษณะแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็นำเกลือที่เราเตรียมไว้มาโรยใส่ข้างๆ เกลือนะคะจะช่วยให้น้ำแข็งคงอุณหภูมิ แล้วก็ทำให้ไอศกรีมของเราแข็งตัวได้เร็วค่ะ คุณครูจะโรยเกลือไปรอบๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะนำกะละมังสแตนเลสมาวางไว้แบบนี้ เราจะพับกะละมังสแตนเลสให้น้ำแข็งเกาะตัวไปนะคะ เราจะมาปั่นน้ำผลไม้โดยอุปกรณ์ของเราก็คือ เครื่องปั่นนะคะ ถ้าเด็กๆทำบ้านไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถนำช้อนมาบดผลไม้ของเราให้ละเอียดได้นะคะ ผลไม้ของคุณครูก็คือ แตงโมค่ะคุณครูจะใส่แตงโมในเครื่องปั่นเลยนะคะ ชนิดที่2ก็คือ กล้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะใส่นมที่คุณครูเตรียมมานะคะ เด็กๆสามารถนำนมที่เด็กๆชอบมาประกอบไอศกรีมได้เลยนะคะ ถึงขั้นตอนการปั่นน้ำผลไม้ของเราแล้ว ที่เด็กๆปั่นน้ำผลไม้ให้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำผลไม้มาทำเป็นไอศกรีมแสนอร่อยกันเลยค่ะ ก็จะเทลงแบบนี้นะคะ เราจะเทแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องให้ ตัวแรกของเรามันแข็งก่อนแล้วเราก็จะเทลงเรื่อยๆ เราจะได้ไอศกรีมเยอะๆค่ะ จากนั้นให้เด็กนำตะกร้อ มาคนแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า น้ำผลไม้ของเราจะแข็งตัวเป็นไอศเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าไอศกรีมของคุณครูเริ่มแข็งตัวแล้ว จากน้ำนะคะ ก็จะเป็น เกล็ด น้ำแข็ง เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าไอศกรีมของคุณครูแข็งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมาถึงขั้นตอนที่เด็กรอคอยแล้วหูตื่นเต้นจังเลยไอศกรีมจะเป็นรสชาติยังไงนะ
โอ้ไอศครีมของคุณครูปาย หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะเด็กๆ คุณครูจิ๊บอยากเห็นไอศครีมของเด็กๆเหมือนกันนะว่าไอศครีมของเด็กๆจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงกันบ้าง
คงน่ากินเหมือนไอศกรีมของคุณครูเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเรามาตักไอศกรีมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาตักชิมกันดีกว่าค่ะคุณครูปาย
ครูปายจะตักให้คุณครูจิ๊บ
โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะเด็กๆโอ้เป็นไอศครีมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจิ๊บช่วยตรงนี้ โอ้
นะคะ
ว้าว
น่ากินมากๆเลยค่ะ
น่าทานมากๆเลยค่ะคุณครูปาย ฮึบ ทีนี้จิ๊บจะพักไว้ก่อนแล้วก็ ให้คุณครูปายตักอีกถ้วยหนึ่งเลยนะคะ โอ้ เหมือนกับไอศครีมอยู่ที่ร้านเลยค่ะคุณครูปา
น่ากินมากๆเลยค่ะ
ย นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆเราจะมาตกแต่งหน้าไอศครีมของเราให้สวยงามกันดีกว่าค่ะวันนี้คุณครูจิ๊บใช้เป็นกล้วยที่เราใช้ทำเป็นไอศครีมนั่นเอง โอ้โห
โอ้น่ากินมากๆเลยค่ะ
คุณครูปายเชิญค่ะ
ครูปายจะตกแต่งไอศกรีมของครูนะคะ เด็กๆทำมานะคะ ก็สามารถนำผลไม้หรือว่าท็อปปิ้งอะไรที่เด็กๆชื่นชอบมาตกแต่งให้น่ารับประทานได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว
โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ คุณครูปายยังเหลือนี่ด้วยค่ะ
โอ้
โอ้ นี่เราแจกให้เด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาตกแต่งหน้ากันดีกว่า
ค่ะ โอ้
โอ
โหน่ากินมากเลย
้
กินแล้วต้องสดชื่นแน่ๆเลยค่ะ
ของคุณครูปลายเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ว้าว
โอ้ ได้แล้วค่ะเด็กๆ ไอศครีมแสนอร่อยนั่นเอ
ได้แล้ว
ง
คุณครูจะตั้งชื่อไอศกรีมถ้วยนี้ เป็นชื่อว่า ไอศกรีม น้ำผลไม้ปั่น
ของครูจิ๊บตั้งชื่อดีกว่า ครูจิ๊บจะตั้งชื่อว่าไอศครีม หลากรส
ว้าว
นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาชิมไอศครีมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าไอศครีมของเราจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมส
ค่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
นะคะ
อยากชิมแล้วค่ะ
โอ้โห น่าอร่อยมากค่ะคุณครูปลาย
ว้าว
เด็กๆทานไอศครีมไปด้วยกันนะคะ หอมมากๆเลยค่ะคุณครูปลาย อร่อยมากเลย
มีรสชาติกล้วย แล้วก็แตงโม แล้วก็มีนมจืดด้วย
แล้วก็ได้เคี้ยวหนึบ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 ตรงเรนโบว์ตรงนี้ด้วยค่ะคุณครูปลาย
ค่ะ
อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เป็นอาหารที่ทำจากพืช พืชสามารถนำมาทำอาหารได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไอศครีมอย่างเดียวใช่ไหมคะ อย่างอื่นก็ทำได้หลากหลายเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้วันนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้ทานไอศครีมอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็หวังว่าเด็กๆจะได้ รับประทานไอศครีมแสนอร่อยฝีมือของเด็กๆเองเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บแล้วก็คุณครู
คุณครูปลายค่ะ
ปลายนะคะ ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ